สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับการดูแลดอกโป๊ยเซียนอย่างไรให้เขามีสีเข้มสวย ออกดอกดกทั้งปี มีลำต้นที่แข็งแรงและไม่เป็นโรคเชื้อราได้ง่ายค่ะ ช่วงที่ผ่านมาฝนตกกระหน่ำมาอย่างหนัก เราจะเห็นต้นโป๊ยเซียนของเราไม่เป็นโรคต้นเน่าโคนเน่าให้เราเห็นเลยค่ะเคล็ดลับการดูแลของเราก็คือเราจะตัดแต่งกิ่งที่แน่นเกินไปออกค่ะ ถ้าเราไว้แน่นเกินไปเขาก็จะโคนเน่า ต้นลำต้นเน่าได้ง่ายค่ะ เรื่องดินก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ถ้าดินนั้นยุบไปพร่องไปจนถึงก้นตะกร้าแบบนี้เราก็จะทำการเติมดินเขาลงไปใหม่โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตะกร้า เราจะปลูกแบบนี้การดูแลเหมือนกับการเลี้ยงในกระถางเลยค่ะวันนี้เราจะเติมดินให้เขาใหม่และเติมธาตุอาหารให้เขามีสีที่เข้มสวยเรามาชมสูตรที่เราจะเติมเขาเลยค่ะ ต้นโป๊ยเซียนเขาก็จะชอบดินร่วนเป็นอย่างมากค่ะ เราจะเติมด้วยปุ๋ยคอกประมาณสองทัพพีค่ะ ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปค่ะ และเติมด้วยเปลือกไข่ เปลือกไข่ก็สามารถป้องกันโรคเชื้อราและยังทำให้สีนั้นเข้มสวยได้อีกด้วย เราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ เราไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวเลยค่ะ เติมด้วยผงชูรสก็จะช่วยให้รากนั้นแข็งแรง เราจะเติมด้วยปุ๋ยสูตรเสมอไปครึ่งทัพพีค่ะ ปุ๋ยสูตรเสมอเขาก็จะช่วยให้ดอกโป๊ยเซียนของเราออกดอกดกออกดอกได้ตลอดเลยค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันเราก็นำมาใส่ที่โคนต้นเขาเลยค่ะ ถ้าดินนั้นพร่องหรือยุบมากจนเกินไป เวลาที่ลมพัดแรงๆมาต้นโป๊ยเซียนของเราก็จะโยกคลอนได้ง่ายค่ะ มาถึงเวลาที่เรารดน้ำค่ะ เราจะใส่น้ำซาวข้าวไปประมาณครึ่งขวด เราไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวค่ะ การรดน้ำเราไม่จำเป็นที่ต้องรดน้ำเขาเยอะค่ะ เพราะว่าต้นโป๊ยเซียนเขาไม่ชอบน้ำมากเท่าไหร่ค่ะ เป็นเคล็ดลับการดูแลต้นโป๊ยเซียนให้มีดอก ออกดอกดก ดอกเยอะ ดอกที่ใหญ่ และลำต้นที่แข็งแรงค่ะ ทำด้วยวิธีนี้เราจะมีดอกโป๊ยเซียนที่ดกมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ